พี่น้องเบิ่งนะคะ น้ำนะคะ ที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินที่นี่นะคะ คุณย่าก็หาสาเหตุบ่ได้ว่ามาแต่ไสนะคะ สงสัยท่อแตก ถ้าบ่ซั่นโอ้ยมันสมัยแต่ก่อนนี่ ถ้าแม่นปอบยายศรีนี่เราก็สิว่าพญานาคหมุนนะคะ <laughs> เอออันนี้นะคะ เห็นบ่ตาน้ำนะคะผุดขึ้นมา อืม โอ้สิบ่ได้เฮ็ดอันน้ำสางซะดีซะบ่เนาะบัดที่นี้เนาะเออมันขึ้นมาได้จังไดเดี๋ยวคุณย่าไปหาสาเหตุซะก่อนนะคะเอาเสียมมาก็เด้อพี่น้องเด้อเออค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้นะคะ คุณย่าสิพาพี่น้อง มาเบิ่งต้นพริกนะคะ อันนี้คุณย่ากล้าพริกนะคะ ต้นพริกที่คุณย่าไปเอามาเมื่อวานนะคะ อันนี้กล้าไว้กล้าไว้นะคะกล้าไว้ให้เอาเอาไว้ เอาไว้เวลามันบ่พอนะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่บ่ทันได้ปลูกพี่น้อง อันนี้เป็นสลัดน้ำนะคะ นี่ต้านมะเร็งเด้นะคะ เดี๋ยวคุณย่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งกันนะคะ นี่ไง ก็อย่าเอามะเขือมานำนะคะพริกพร้อมมะเขือนำนี่ นี่ก็คือสิตากแดดไว้นะคะ แล้วก็แค่หดน้ำหดน้ำซื่อๆบ่บ่ใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อจะให้ต้นมันแข็งนะคะต้นมันแข็งแรงเลยคุณย่าก็จะเอาลง เอาลงดำนะคะดำเอาได้พี่น้องดำเอาคือกันกับเฮาอันดำหน้านี่นะคะ เดี๋ยวคุณย่าสิพาพี่น้องลงไปเบิงสวนทางล่างนะคะ